สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GreatToTalk นะฮะใน อี พี ที่ หก ครับ กับผม Great อภิชิตนะฮะ ก็นะฮะวันนี้จะมาพูดถึง เรื่องของการจ้างพนักงานนะครับที่บริษัท Amazon นะครับจากหนังสือ Working Backwards นะฮะของคุณ Corinne Beyer นะครับแล้วก็ Bill Carr นะครับก็เป็นสองคนที่ เรียกได้ว่าอยู่ในยุคเริ่มต้นของ Amazon เลยก็จะเห็นตั้งแต่ กระบวนการจ้างคนของ Amazon ตั้งแต่ยุคแรกๆนะฮะจน เริ่มมีการ set up ตัววิธีการต่างๆนะครับแล้วก็มีทีมตรงกลางคอยเข้ามาช่วยเหลือดูแลสำหรับการจ้างคนนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าที่ Amazon เนี่ยเขามีวิธีการจ้างพนักงานยังไงนะครับในหนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีอยู่ แปด ขั้นตอนด้วยกันนะครับที่ Amazon เนี่ยสำหรับการจ้างพนักงานใหม่นะครับก็ จะเริ่มตั้งแต่การ ทำ Job Description นะครับหรือว่าเรื่องของรายละเอียดในงานนั้นๆนะครับเรื่องของ Resume Review นะครับก็คือการมาแบบรีวิวตัว Resume นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของ Phone Screen นะฮะก็คือมีการโทรไปพูดคุย ถามไถ่เมื่อแบบผ่านการรีวิว Resume มาแล้วนะฮะถัดมานะครับก็คือในเรื่องของ In-house Interview นะครับก็คือมาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มี Written Feedback นะครับก็มีกระบวนการเขียน feedback กันนะครับแล้วก็ถัดมานะฮะมีเรื่องของ Debrief หรือว่า Hiring Meeting นะครับหลังจากเขียน feedback แล้วมาคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็ Reference Check แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของ Offer นะฮะ Offer through Onboarding นะครับก็จะเป็น แปด ขั้นตอนนะครับที่ Amazon นะครับใช้ในการจ้างพนักงานใหม่ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันว่าแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับขั้นตอนของการเขียน Job Description เนี่ยที่ Amazon เนี่ยเรื่องของการเขียน Job Description เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของ Hiring Manager นะครับหรือว่าหัวหน้างานนะครับที่จะต้องแบบเขียนออกมานะครับแล้วก็ให้ เรียกว่ามันจะมีทีมตรงกลางนะครับที่ Amazon เนี่ยเรียกว่า Bar Riser นะครับก็จะเป็นทีมที่เหมือนตั้งมาตรงกลางเพื่อ อ่าเป็นคนคอยรีวิวนะครับว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของการจ้างคนนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาเล่าในรายละเอียดอีกทีนึงนะครับก็เป็นทีมหนึ่งที่ เจ๋งมากๆนะครับที่ Amazon set up ขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า Job Description ที่ดีเนี่ยมันต้องแบบ specific นะครับหรือว่าเฉพาะเจาะจงแล้วก็โฟกัสนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือให้เขียนเรื่องของ Amazon Leadership Principle นะครับ ก็คือหลักการผู้นำของ Amazon ก็คือเหมือน Core Value นะครับใน Amazon นะครับ ซึ่งสามารถไปฟังย้อนหลังกันได้นะครับใน อี พี แรกๆนะฮะที่ผมพูดถึง Amazon Leadership Principle อย่างละเอียดเลยนะครับเขายกตัวอย่างการเขียนตัว Job Description ของ Sales Manager นะครับ หรือว่าผู้จัดการในการขายเนี่ยก็ต้องระบุให้ชัดว่า เป็นเซลล์เป็นพนักงานขายประเภทไหนนะครับ Inside หรือว่า Outside นะฮะ นอกจากประเภทของเซลล์แล้วนะครับ ก็ต้องระบุลักษณะนะฮะว่าเซลล์ที่เราจะจ้างเนี่ยต้องมีลักษณะงานยังไงนะครับ ก็คืออย่างเช่นว่าเป็นเซลล์ที่แบบโทรไปปิดการขาย หรือว่าเป็นเซลล์แบบเกมยาวค่อยๆดีลกับองค์กรอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องเขียนในเรื่องของ อ่าเลเวลนะครับว่าอยู่ในระดับไหนเป็น senior หรือเปล่าเป็น manager เป็น director นะครับ ถ้าเป็นแบบตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งใหม่เลยไม่เคยมีใน Amazon มาก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการมาพูดคุยกันก่อนอ่าจะเอาคนที่เป็นเหมือนทีมตรงกลางเนี่ยที่เป็นอ่า bar raiser เนี่ยมานั่งพูดคุยกันนั่ง รีวิวกันว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยเนื้องานเป็นยังไง ลักษณะงานเป็นยังไง ก็จะให้ hiring manager หรือว่าหัวหน้างานเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตำแหน่งใหม่นะครับที่จะเกิดขึ้นใน Amazon แล้วจะได้สื่อสารออกไปได้ถูกต้องนะฮะแล้วก็ชัดเจนนะครับแล้วก็เฉพาะเจาะจงด้วยนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าข้อดีของการเขียนตัว job description ที่ชัดเจน แล้วก็ตรงไปตรงมาเนี่ยมันจะช่วยในขั้นตอนของ Phone Screen นะครับที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นนะฮะว่าเออเวลา hiring manager โทรไปนะฮะหา candidate นะครับก็จะสามารถที่จะถามคำถามนะฮะได้เจาะจงมากขึ้น แล้วก็เก็บข้อมูลได้ชัดเจน แล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีของการเขียน Job Description ให้ดีตั้งแต่แรกนะฮะ ในส่วนของขั้นตอนถัดมานะครับ ก็คือ Resume Review นะฮะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะตรงไปตรงมามากๆครับ เพราะว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยเราเขียน Job Description ได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เจาะจงมากๆเนี่ยเวลาเห็น Resume ที่เหมือนมี keyword นะฮะหรือมี คำที่มันตรงกับ ลักษณะงานที่เราเขียนไว้เนี่ยก็จะเลือกได้ง่ายนะครับ ทีนี้นะครับในขั้นตอนถัดมาคือ Phone Screen นะครับ ก็คืออ พอ candidate นะฮะหรือว่าคนที่สมัครมาเนี่ยถูกเลือกแล้วนะครับผ่านการรีวิว resume มาแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คืออ่า hiring manager เนี่ยจะติดต่อไปนะฮะติดต่อ candidate ไปนะครับเพื่ออ่าเรียกว่าทำการ phone interview นะครับก็คือคุยกันทางโทรศัพท์ก่อนนะครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ย หัวหน้างานหรือว่า hiring manager เนี่ยก็จะแบบ อธิบายนะครับว่าตำแหน่งนี้ทำอะไรบ้างนะครับก็เหมือนกับที่ job description เขียนไว้นะครับแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับในการ ถามคำถามนะครับ candidate แล้วก็เหลือประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยให้ candidate เนี่ย ถามกลับมานะครับ ซึ่งใน สี่สิบห้า นาทีนะครับ hiring manager เนี่ยก็จะถามคำถามที่เกี่ยวกับประสบการณ์ของ candidate นะฮะว่า มันตรงกับ job description ไหม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีอะไรที่จะตรงกับ Amazon Leadership Principle หรือเปล่า หรือว่า Core Value นะฮะ เมื่อเสร็จขั้นตอนอ่า phone interview หรือว่า phone screen แล้วเนี่ยขั้นตอนถัดมาก็คือเรื่องของ in-house interview นะครับ ก็คือการมาสัมภาษณ์จริงจังแล้วนะฮะ ก็เขาบอกว่านะครับในกระบวนการนี้เนี่ยจะกินเวลาประมาณแบบ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยกว่าจะจบนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่า hiring manager เนี่ยจะต้องเป็นคนแบบ รังสรรค์ตัวการสัมภาษณ์นี้นะครับ แล้วก็เป็นคนตัดสินใจเลยนะครับว่าใครจะสัมภาษณ์บ้างนะครับ จะมีอ่า role นะฮะหรือว่าคนที่ทำตำแหน่งอะไรบ้างมาเข้าร่วมสัมภาษณ์นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีคนที่เชี่ยวชาญเรื่องอะไรนะครับ เข้ามาสัมภาษณ์นะฮะ ซึ่งในการสัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของการสัมภาษณ์เนี่ยอยู่ สอง อันด้วยกันนะครับ เขาเรียกว่า behavioral interview นะฮะ ก็คือจะเป็นคำถาม ในลักษณะที่ประเมินนะครับว่า ประสบการณ์ของ candidate คนนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันฟิตหรือว่ามันเหมาะกับ Amazon Core Value หรือเปล่า หรือคุณค่าของ Amazon หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยจะให้ candidate นะครับ หรือว่าคนที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้เนี่ย ยกตัวอย่างหน่อยว่า เออที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการทำงานแบบไหนบ้างนะครับ ที่อ่ามันจะมาช่วย contribute อ่าในตัวงานตัวเนี้ยที่เขาจะเข้ามาทำนะครับที่ Amazon นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะฮะผู้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะ เหมือนถามคำถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย candidate นะครับหรือว่าผู้สมัครเนี่ยมีการทำงานให้สำเร็จได้อย่างไรนะครับ โดยที่ไม่สนว่าแบบเออเขาใช้วิธีไหนก็ตามนะครับ เพื่อที่จะประเมินนะครับว่ามันตรงกับ Amazon Principle หรือเปล่านะฮะ อย่างตัวอย่างที่เขายกขึ้นมานะครับ ก็คือว่าอ่ะอย่างตัว Principle ของ Amazon ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ Highest Standard นะครับ ผู้สัมภาษณ์เนี่ยอาจจะถามประมาณว่าแบบช่วยยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหม เวลาที่ทีมงานเนี่ยเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆมานะครับ แล้วก็เราเนี่ยเหมือนกับตีกลับไปนะครับ เพราะว่าเราไม่คิดว่า เออมันน่าจะเป็นไปได้นะ หรือว่ามันดีไม่พอเนี่ย มันมีตัวอย่างนั้นไหมนะครับ ก็จะถามคำถามในลักษณะนี้นะครับ เพื่อประเมินว่ามันตรงกับ highest standard นะครับ ที่เป็น ตัว core value ของ Amazon หรือเปล่านะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็มากกว่านั้นเนี่ยในระหว่างที่สัมภาษณ์เนี่ย เวลาที่ผู้สมัครนะฮะตอบคำถามมาเนี่ย คนที่เป็นผู้สัมภาษณ์นะฮะ คนสัมภาษณ์เนี่ยก็จะค่อยๆเจาะลงไปนะครับ โดยใช้แบบ framework หนึ่งนะครับ ซึ่ง เรียกว่า star นะฮะ ตัวแรกเนี่ยก็เป็น S นะฮะ S เนี่ย situation นะครับ ถามว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงนะนะครับ ก็จะถามผู้สมัครแบบนี้นะครับ ตัวถัดมาคือ T นะฮะ ก็คือ task แล้วตอนนั้นน่ะงานที่ทำคืออะไรนะครับ แล้วก็ตัว A ใน action ตอนนั้นทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ R คือ result นะฮะ ว่าแบบเออผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ก็จะถามใช้ framework เนี้ยในการถามผู้สมัครนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คอยประเมินนะครับ เพราะว่าผู้สมัครเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถามเจาะลึกนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เข้าใจนะครับว่าเออเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำงานได้ตรงกับที่เราต้องการไหมนะครับ แล้วก็มันตรงกับที่เป็นเหมือนสิ่งที่เป็น core value ของของ Amazon หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ในส่วนที่สองนะครับ คือในส่วนของ The Bar Raiser นะครับ ก็อันเนี้ยจะไม่ได้เป็นเหมือนการถามคำถามผู้สมัครหรืออะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าจะเป็นเหมือนสิ่งหนึ่งนะครับที่ Amazon เขาทำก็คือว่าเขาจะเอาเหมือนกลุ่มคนที่เป็น Bar Raiser เนี่ยเป็นคนที่คอย train นะครับ เรื่องของการตั้งคำถามเขียน description เรื่องของการจ้างคนนะครับ ที่คนที่เป็นแบบ expert เนี่ยมาช่วยแบบทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ มาช่วยโค้ชนะครับ มาช่วยแสดงตัวอย่างที่ดีให้ hiring manager นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นคนสัมภาษณ์เนี่ยให้เห็นนะครับว่าตัวอย่างที่ดีในการสัมภาษณ์เป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้เหมือนควบคุมนะครับ standard นะครับของของการสัมภาษณ์ได้นะครับที่ Amazon ก็มีการทำแบบนี้ด้วยนะครับ ก็จะ เชื่อมโยงนะครับกับตัว core value นะครับตัว principle ของ Amazon ด้วยคือ highest standard นะครับเขาก็จะทำหน้าที่ให้มันดีขึ้นนะครับ ปรับ process ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เขาก็จะเข้ามาอยู่ในการสัมภาษณ์ในทุกๆ ครั้งด้วยนะครับผมสำหรับส่วนที่สองนะฮะในส่วนของ in-house interview นะฮะแล้วก็ในขั้นตอนถัดมานะครับเมื่อสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนของการเขียน feedback นะฮะเขาบอกว่าการเขียน feedback เนี่ยก็จะต้อง specific นะฮะหรือว่าเจาะจงนะครับ แล้วก็ลง detail นะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างด้วยนะครับว่าในการสัมภาษณ์เนี่ยมันมีคำตอบอะไรที่มันช่วยเหมือนยืนยันนะครับความเป็น Amazon หรือ Amazon Principle นะฮะ แล้วเขาบอกว่าเหมือนทุกครั้งนะฮะในการเมื่อ interview เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเหมือนล็อกเวลาไว้เลย สิบห้า นาทีครับก็เขียน feedback ออกมาให้เสร็จนะครับเขาบอกว่าในการเขียน feedback เนี่ยมันก็จะโหวตออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ สี่ option นะครับ ก็คือว่าคนนี้เอาแน่ๆนะครับ คนนี้เอาแน่ๆ แล้วก็คนนี้เอานะนะฮะ คนนี้ไม่เอานะครับ แล้วก็คนนี้ไม่เอาแน่ๆนะครับ ก็ในการเขียน feedback เนี่ย คนที่ ไปเข้าร่วมสัมภาษณ์เนี่ยก็ต้องเขียนออกมานะครับว่าเฮ้ยจะโหวตทางเลือกไหนนะครับ จะโหวต choice ไหนนะครับในสี่ choice นี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีแบบตัวเลือกที่แบบยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็คือต้องเขียนมาเลยนะครับว่าโหวตอะไรนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยในขั้นตอนถัดมาครับก็คือขั้นตอนของการ debrief นะฮะหรือว่า hiring meeting นะครับ ก็พูดง่ายๆคือว่าเอา feedback ที่ทุกคนเขียนนะครับมากองรวมกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนอ่าน ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการถามว่าใครจะเปลี่ยนใจไหมอ่าว่าแบบเอ้ยคนนี้จะเปลี่ยนจากไม่เอามาเอาไหมหลังจากอ่าน feedback ของคนอื่นไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการโหวตกันใหม่นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเหมือนได้ข้อสรุปนะครับว่า candidate คนนี้หรือผู้สมัครคนนี้เนี่ยจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับในขั้นตอนถัดไปนะครับผม ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของ reference check นะฮะ hiring manager นะครับหรือว่าคนที่เป็น recruiter เนี่ยหรือว่าคนที่คอยหาคนมาสมัครงานที่ Amazon นะครับก็จะถามผู้สมัครนะครับว่าให้ส่งชื่อมาสัก สี่ถึงห้า คนสิที่จะ บอกได้ว่าเราเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ หัวหน้าเก่านะฮะหรือว่าแบบเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าคนที่เคยร่วมงานกัน หรือว่าเป็น คนอื่นๆนะครับที่แบบว่าเคยทำงานด้วยกันตรงๆนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเออถ้าแบบถ้าให้ดีเนี่ยก็ต้องทำงานกันมาด้วยแบบหลายปีเลยนะครับก็ให้ส่งรายชื่อมานะครับซึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าเวลาเขาเช็คเนี่ยมันจะมีคำถามหนึ่งที่เขาจะชอบถามนะครับก็คือเฮ้ยถ้ามีโอกาสจะจ้างคนเนี้ยอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะจ้างไหมซึ่งเป้าหมายของการ reference check ก็คือว่าเออจะได้หลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับในการจ้างงานครั้งนี้นะฮะแล้วก็จะช่วยให้ hiring manager นะครับหรือว่าหัวหน้างานเนี่ยเข้าใจบริบทของผู้สมัครคนนี้มากขึ้นด้วยนะครับว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับจากมุมมองของคนรอบข้างที่เคยทำงานกับเขาด้วยนะครับทีนี้นะครับในขั้นตอนถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของ offer ละนะฮะอ่ะสรุปตัดสินใจเราเลือกคนนี้นะครับก็จะ อ่า offer นะครับ อ่าผ่านการ onboarding ไปในตัวเลยนะครับเขาบอกว่า hiring manager เนี่ยจะเป็นคนแบบไป offer นะครับผู้สมัครคนนั้นเองเลยแล้วก็รวมถึงขายตัวเนื้องานขายตัว position ที่จะให้ผู้สมัครคนนั้นทำด้วยแล้วก็ขายเรื่องบริษัทด้วยว่าที่บริษัทเป็นยังไงนะครับแล้วเขาก็บอกอีกว่าเออที่ hiring manager เนี่ยต้องเป็นคนแบบไป on board หรือว่าไป offer เองนะครับก็จะช่วยให้ candidate นะครับหรือว่าผู้สมัครเนี่ยมีความประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับที่ ผู้สมัครเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาต้องทำงานด้วยกันแบบเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการเนี้ย hiring manager หรือว่าสมาชิกในทีมนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนไป offer แล้วก็ on board ผู้สมัครเองนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับของขั้นตอนการ offer เนี่ยก็คือว่า เหมือนจะได้รู้จักนะครับ candidate มากขึ้นในมุมอื่นๆด้วยนะครับจากตัวเขาเอง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะได้รู้ด้วยว่าเอ้ยมันจะมีปัจจัยอะไรที่เขาจะไม่รับ offer นี้นะครับ ก็เป็นการเหมือน เคลียร์ concern นะครับหรือว่าแบบทำความเข้าใจ candidate ด้วยนะครับว่าเออ offer เนี้ยถ้าเกิดว่าเขาจะไม่รับเนี่ยไม่รับด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมและนั่นก็คือ วิธีการจ้างงานแบบ Amazon นะครับทั้ง แปด ขั้นตอนเลยนะฮะก็หวังว่าจะเอาไปปรับใช้นะครับในทีมในองค์กรในบริษัทของตัวเองนะครับแต่ว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาทั้ง แปด ขั้นตอนนี้ไปก็ได้นะครับก็ขั้นตอนไหนที่เราคิดว่ามันเหมาะนะฮะกับทีมเราหรือว่าดีกับทีมเราก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ